ตอนไหนเขาจะมาวะ รอนานแล้วนะเนี่ย
มึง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  ดูนั่นดิ เชด เชดมึง มึงว่าพี่เขาจะเป็นคนแบบไหนวะ
ว่านะแจ่มขนาดเนี้ยต้องสายแชะชัวร์
กูว่าไม่น่าใช่วะ ออร่าจับขนาดเนี้ย สายบุญชัวร์
อืม ขับกระบะยกสูงขนาดเนี้ยสายลุยแน่นอน
จะบ้าเหรอ หุ่นดีขนาดนี้สายฟิตชัวร์
อื ม
น้องคะ
ครับ
One, two, three, let's go! Life is a motivation. Step up to the plate, don't hesitate. Check the rear view mirror, mirror.
อีซูซุเกียร์ ออโต้ ครบ จบ ทุกไลฟ์สไตล์
It's on, it's on.